สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เชฟไทยบ้านอีสานดีครับผม มื้อนี้เฮาก็มาอยู่ที่ ถนนมอเตอร์เวย์นะครับ มอเตอร์เวย์ ชลบุรีกรุงเทพนะครับ ตอนนี้เชฟไทยบ้านอีสานดีก็ กำลังเดินทางเข้ากรุงเทพนะครับ ขออนุญาตอัดคลิปส่งคลิปลงในช่อง YouTube เชฟไทยบ้านอีสานดีนะครับ เอาบรรยากาศ ถนนมอเตอร์เวย์นะครับ สายชลบุรีกรุงเทพให้พี่น้องได้รับชมกัน อันนี้กับบรรยากาศสดๆนะครับ กับมื้อนี้วันที่ 11 นะครับพี่น้อง วันศุกร์ที่ 11 มิถุนายน 2564 วันศุกร์มัดมือครับพี่น้อง กับเวลาช่วงนี้ก็ 9:51 นาทีนะครับ รถก็พ่อนี่ครับบ่หลายปานไหน มอเตอร์เวย์เส้นนี้พอวิ่งได้ครับ ตอนนี้เฮาก็สิมาฮอดประมาณช่วง น่าสิเขาประมาณบางวัวนะครับ พิกัดประมาณบางวัว ตรงนี้ก็จะเป็นวัดอันนี้นะครับ เป็นวัดเขาดินนะครับ ฝั่งขวามือเป็นวัดเขาดิน ช่วงนี้ก็ไปหาเช้ากินค่ำอยู่กรุงเทพครับพี่น้อง สำหรับคลิปต่างๆของทางช่อง เชฟไทยบ้านอีสานดีช่วงนี้ก็ จะทยอยลงเรื่อยๆนะครับกำลังทายไปเรื่อยครับ ให้ FC ให้พี่น้องได้รับชมกัน สามารถติชมกันได้นะครับพี่น้องอยากให้เชฟไทยบ้านอีสานดีไป ถ่ายคลิปแบบใดหรือเฮ็ด กิจกรรมเฮ็ดอาหารเฮ็ดแนวใดก็ สามารถ แชร์ประสบการณ์หรือว่าเสนอแนะได้นะครับ ทางเชฟไทยบ้านอีสานดีก็สิจัดให้พี่น้องคือเก่าครับ อาจจะเป็นการท่องเที่ยวถ่ายคลิปเกี่ยวกับ ตลาดทางใดหรือว่าสิ่งอาหารให้พี่น้องได้รับชมกันก็ นะ ฝากติดตามคือเก่านะครับพี่น้อง จัดให้แน่นอนครับตามคำขอครับพี่น้อง วันนี้ก็มาเว้าม่วนกัน ม่วนซื่นกันคือเก่า แดดเริ่มออกแล้วครับตอนนี้ ตั้งแต่ช่วงยามมื้อเช้านี่ก็ ถือว่า ตอนนี้เขาก็ขึ้นสะพาน อันนี้แม่น้ำบางปะกงนะครับ ฮอดบางปะกงแล้วพี่น้อง อันนี้จะเป็นสะพานข้ามแม่น้ำบางปะกงครับ อย่างไรก็ฝากนำด้วยครับ กับทาง เพจเชฟไทบ้านอีสานอินดี้แล้วก็ ช่อง YouTube เชฟไทบ้านอีสานอินดี้ ฝากกดแชร์กับ กดไลค์กดซับตะไคร้ให้นำด้วยครับ ตอนนี้ก็ กำลังจะเลยจาก ในพื้นที่ของตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ของ จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ
เห็นเจ้านางเศร้าคนเดียว เขามาเที่ยวคนแต่ง มาติดต่อกัน นั่งโต๊ะประจำ
พ้อกันคลิปต่อไปนะครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็เอาบรรยากาศ ถนนมอเตอร์เวย์เนาะ บ่ได้ไปไส บ่ได้คลิปทางใด ให้พี่น้องได้รับชมกัน ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ